เหมือนวุ้นดอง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 
อ๋อดึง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 
โชซันสุนะคะ ก็คือซันสุยี่ห้อเนี้ยน้องก็ขวัญไม่เคยกินเลยค่ะ ก็คือมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะรสสับปะรดค่ะ
รสสับปะรดใส่แว่นด้วยสับปะรดใส่แว่นด้วยไหนดูชัดๆที่
ก็คือ นี่ค่ะ
อ๋ออ้าว
ขั้นตอนขั้นตอนมันก็คือฉีกบีบแล้วก็กินค่ะ
ฉีกบีบแล้วกินเอาฉีก
ของกันใจหน่อยค่ะ
อ๋อไม่ฉีกเนาะเราใช้ตัวช่วยอ่า ต้องระวังคมกรรไกรนะคะ อ่าเสร็จแล้วเคินมา
นี่ค่ะ นี่กินกินนะคะ
อ่า อ่าแล้วบีบอ๋อ
สีเหลืองสวยเลยค่ะ
ออกมาอย่างนี้ อ๋อมันเหมือนเยลลี่เหรอ
มันสวยมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวกินนะคะ
อ่า รสชาติเป็นไง
อร่อยค่ะมันออกเปรี้ยวๆหวานๆแต่ว่าบอกไม่ถูกอะค่ะ มันอร่อยอะค่ะ
เปรี้ยวๆหวานๆแล้วมันเหมือนเยลลี่ไหม
เหมือนค่ะ
เหมือนเยลลี่เหมือนวุ้น
นี่ค่ะ ดอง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 
เหมือนวุ้นหรือเหมือนเยลลี่
เหมือนวุ้นดอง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 
อ๋อดึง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 อ่าอ่า อ่าแล้วแล้วอันนี้ได้มาจากไหนอ่ะ
จากการตอบคำถามได้
ที่โรงเรียนอ๋อครูให้ อ้าวแล้วถ้าคนอื่นอยากจะกินบ้างทำไง
ไปซื้อเซเว่นแล้วก็โลตัสค่ะ
เออแพงไหมคะ
บิ๊กซีก็ซื้อได้
แพงไหมคะ
น่าแพงค่ะ แต่ถ้าเป็นถุงใหญ่ๆอะค่ะ ก็จะประมาณยี่สิบอะค่ะ ถ้าจะเป็นอันนี้อันเดียวน่าจะประมาณห้า
อ๋อโอเคซานสูตรรสสับปะรด
ได้มาจากญี่ปุ่นเลยค่ะ
เออ ประเทศไทยนี่แหละเอาบ๊ายบาย
ญี่ ญี่ปุ่น